ล่าสุดตอนนี้ทาง แอร์พอร์ตลิงค์ นะคะที่ออกมาบอกว่าได้มีการสนับสนุนกิจกรรม Bike for Dad โดยให้ผู้โดยสารนั้นสามารถนำจักรยานขึ้นรถไฟฟ้าได้พร้อมกับแจ้งว่างดให้บริการชั่วคราวในสถานีพญาไทและราชปรารภในช่วงเวลาระหว่างกิจกรรมนะคะบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.ผู้ให้บริการรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงค์ สนับสนุนกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ค่ะโดยอนุญาตให้ผู้โดยสารนำรถจักรยานทั้งแบบที่พับเก็บได้และพับเก็บไม่ได้สามารถนำขึ้นรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงค์ ได้นะคะในวันนี้ตั้งแต่ หกนาฬิกานี่หลายๆคนก็คงได้มีโอกาสได้ใช้บริการกันไปแล้วเรียบร้อยแต่เขาก็จะเปิดให้สามารถใช้ได้ไปจนถึงเที่ยงคืนวันนี้เลยค่ะผู้โดยสารเสียค่าโดยสารในอัตราปกตินะคะนอกจากนี้ก็มีข้อแนะนำสำหรับผู้โดยสารที่จะนำรถจักรยานขึ้นรถไฟฟ้าควรใช้บริการบริเวณหัวขบวนค่ะถ้าไม่หัวขบวนก็ไปอีกทีก็ท้ายขบวนของรถไฟฟ้าเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหัวขบวนหรือว่าท้ายขบวนนั้นก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระขนาดใหญ่ได้นะคะ
ครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.พลเอกดรัณยุทธวงศ์สุขบอกว่า สิบเอ็ด ธันวาคมครับตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไปก็คือวันนี้บ่ายสามซึ่งมีการจัดกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อทางรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงค์ จำเป็นต้องปิดให้บริการที่สถานีพญาไทและก็ราชปรารภเป็นการชั่วคราวครับเพราะว่าจะมีการปั่นจักรยานผ่านบริเวณสถานีราชปรารภโดยในช่วงเวลานั้นรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงค์ จะเปิดให้บริการในเส้นทางตั้งแต่สถานีมักกะสันจนถึงสุวรรณภูมิเท่านั้น ซึ่งเมื่อกิจกรรมปั่นจักรยานผ่านบริเวณสถานีราชปรารภเรียบร้อยก็จะกลับมาเปิดให้บริการครบทุกสถานีเช่นเดิม
ค่ะ
เรื่องนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง call center ของรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงค์ นะครับ หนึ่งหกเก้าศูนย์
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะ BTS ก่อนหน้านี้เขาได้มีการชี้แจงไปแล้วนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามีการส่งผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ กันว่าเดี๋ยวจะมีปิดบ้างไม่ให้บริการบ้างอะไรต่ออะไรปรากฏว่า
ครับ
BTS เขาก็ชี้แจงมาแล้วนะคะว่าเขายังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะ
ครับ
ทางบมจ.ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพผู้ให้บริการรถไฟฟ้า BTS นะคะแจ้งว่าวันนี้ผู้ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อที่นำรถจักรยานมาใช้บริการรถไฟฟ้า BTS จะได้รับการยกเว้นค่าโดยสารตลอดสายทุกสถานีนะคะตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาก็จะให้ผ่านเข้าออกทางประตูพิเศษสำหรับประชาชนทั่วไปที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS ก็จ่ายค่าโดยสารตามปกติค่ะส่วนกรุงเทพมหานครก็แจ้งว่าผู้โดยสารที่จะนำจักรยานขึ้นรถโดยสารด่วน B ด่วนพิเศษ บี อาร์ ที ต้องเป็นจักรยานแบบพับได้เท่านั้นนะคะคือมี
ครับ
แบบที่ เข้ารถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงเนี่ยอันนี้ทั้งพับได้พับไม่ได้เขาให้ขึ้นได้หมดแต่ถ้าหากว่าเป็น
ครับ
บี อาร์ ที รถด่วนพิเศษของกรุงเทพมหานครนี้เนี่ยต้องเป็นแบบที่พับได้เท่านั้นเพราะว่าแต่ละแต่ละที่เนี่ยระบบขนส่งของเขาบางทีพื้นที่มันอาจจะไม่เพียงพออันนี้ถ้า
ครับ ใช่ครับ
แต่จริงๆจะว่าไปแล้วนักปั่นเขาก็ศึกษาข้อมูลมากันแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วก็วางแผนการเดินทางมาแล้วด้วยนะคะ
ครับไปดูรถใต้ดินสักหน่อยครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.แล้วก็บมจ.รถไฟฟ้ากรุงเทพผู้ให้บริการรถใต้ดิน MRT จะมีการลดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลตั้งแต่สถานีหัวลำโพงถึงบางซื่อนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราค่าโดยสารปกติทุกประเภทในวันนี้ สิบเอ็ด ธันวาคมมีผลตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม Bike for Dad และช่วยบรรเทาผลกระทบด้านการจราจรซึ่งผู้โดยสารก็สามารถนำจักรยานชนิดพับได้เข้าไปในระบบ MRT นะครับโดยสรุปก็คือ บี อาร์ ที กับ MRT เนี่ยรถด่วนของกรุงเทพมหานคร บี อาร์ ที แล้วก็รถใต้ดินอันนี้ต้องพับได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น Airport ตัวลิงก์กับ BTS เนี่ยจักรยานปกติขึ้นได้เลยแต่ว่าอาจจะต้องไปอยู่ในบริเวณที่เขาจัดไว้ให้ครับ
อืม ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นหัวขบวนหรือว่าท้ายขบวน